วันนี้เราก็ไปเปลี่ยนสียางมาค่ะ เลือกสีชมพูหวานแหวว เดือนนี้ได้ใส่ยางดึงฟันด้วยนะคะ เปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็ปวดฟัน ก่อนปรุงก็ซดน้ำนัวๆมันก่อน เริ่มปรุงกันเลยใส่น้ำตาลไปเลยสามช้อน แล้วก็พริกอีกสามเพื่อความอร่อย น้ำปลาน้ำส้มนิดหน่อยแล้วก็ชิม รู้สึกว่ายังเผ็ดไม่พอก็เลยเติมพริกไปอีกหนึ่งช้อน ใส่ผักใส่เกี๊ยวลงไปพริกกับกะปิพร้อมอ่ะก่อนกินก็ต้องถอดยางดึงฟันก่อน หมอบอกให้ใส่ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถอดเฉพาะตอนกินข้าวแล้วก็แปรงฟัน ก๋วยเตี๋ยวเรือพิเศษห้าศูนย์เพิ่มตับอีกสองศูนย์อร่อยมากมันเจ้มจนดี อ๋อวันนี้หน้าก็จะเป็นแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าเอาหน้าม้าขึ้น วันนี้หน้าม้ามันงอก็เลยโชว์เหม่งไปเลยจ้า หน้าผากก็จะดูล้านๆนิดนึงเนาะ วันนี้เราก็จะไปซื้อของเข้าตู้เย็นนะคะ ก่อนไปก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เราก็กินก๋วยเตี๋ยวแบบวันเว้นวันเลยจ้า เดี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ อยู่ๆก็กลายเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวไปเลย กินเสร็จแล้วเราก็มาซื้อของเข้าตู้เย็นค่ะ เราก็จะซื้อของเข้าตู้เย็นทุกอาทิตย์เลย ซื้อผลไม้ไปฝากนกด้วย เราก็จะซื้อขนมนมเนยไปไว้ให้น้อง แล้วก็แบ่งไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วย และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน่องไก่ เวลามาซื้อทุกครั้งแม่ก็จะบอกว่าอย่าลืมน่องไก่นะ น้องๆชอบกินแล้วแม่ก็ชอบทำนะคะ มันง่ายดี แล้วก็ซื้อมาม่าไปด้วยนะคะ เผื่อน้องๆเลิกโรงเรียนมาแล้วแม่ไม่อยู่บ้าน ก็จะได้กินมาม่ารออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อนมกล่องเล็กไว้ให้น้องๆด้วยเผื่ออยากกินเอาไปสองลังเลย วันนี้เราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็แต่งตัวสบายๆค่ะ หน้าก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมาย เน้นบำรุงนะคะ ทาด้วยเซรั่มวิกซีกับครีมวิกซี แล้วก็แป้งฝุ่นเติมลิปนิดหน่อยก็พอ เซรั่มวิกซีก็จะช่วยเรื่องสิวข้างหัวเชื้อสิว ส่วนครีมวิกซีก็ลดรอยสิวทำให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้น ก่อนไปก็ประกอบหลอดไฟก่อนนะคะ มันตกลงมา วันนี้เราก็มากินเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เวลาเรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่เราจะสั่งเป็นหมี่เหลืองต้มยำนะคะ เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็จะสั่งเป็นเส้นเล็ก แล้วเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราจะปรุงรสจัดมากๆเลย ทั้งเผ็ดทั้งหวานทั้งเปรี้ยวนะคะ จัดจ้าน ช่วงนี้ก็คือกินก๋วยเตี๋ยววันเว้นวันเลยจ้า เดี๋ยวอีกสักพักก็จะกินแบบทุกวันเลยนะคะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก อยู่ๆก็กลายเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเฉย เวลาหิวแล้วคิดอะไรไม่ออกว่าจะกินอะไรดี ก็ไปจบที่ก๋วยเตี๋ยวตลอด วันนี้แดดก็คือแรงมากนะคะ ร้อนจัด เราก็ดันใส่เสื้อแขนยาวมากินก๋วยเตี๋ยวอีก ทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะคะ เหงื่อแตกท่วมตัวเลยจ้า กินเสร็จแล้วก็รีบไปหาน้ำเย็นๆกินเที่ยวเมซอนต่อ วันนี้ตื่นขึ้นมาก็รีบที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยจ้า ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนานมากเลยนะคะ ปกติกินเกือบทุกวัน ตั้งอาทิตย์หนึ่งแหน่ที่ไม่ได้กินนานๆเนาะ น้ำก็ไม่อาบนะคะ เดี๋ยวร้านปิดก่อน เราตื่นมาก็เกือบจะเที่ยงแล้ว เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเท่าไหร่นะคะ นอนตีสามร้านนี้บ่ายโมงบ่ายสองเขาก็ปิดแล้วนะคะ ต้องรีบไป ฝนก็ตกรถก็เพิ่งล้างเมื่อวานนี้เอง นี่วันนี้เราก็มากินเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ สั่งแบบพิเศษพิเศษไปเลยใส่มะระแบบจุกๆ ชอบกินมะระกับก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้นะ รู้สึกว่ามันไม่ขม มะระมันไม่ขมเลยนะคะ มันอร่อย มันเข้ากันสุดๆ เวลากินก๋วยเตี๋ยวไก่เราจะสั่งเป็นหมี่เหลืองต้มยำตลอด เวลากินก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็จะสั่งเป็นเส้นเล็กนะคะ แล้วคนดูล่ะคะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไร วันนี้เริ่มต้นตอนเช้าก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตอนเช้าเราจะกินโกโก้ที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ บางวันก็จะกินเป็นกาแฟดำ เราก็กินพวกนี้รองท้องไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันยังเช้าเกินไป เราเป็นคนที่ไม่ค่อยหิวข้าวเช้าเลย ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ แต่บางวันก็กินอยู่แต่ส่วนมากไม่กิน ออกกำลังกายครบหนึ่งเดือนกับน้ำหนักที่ลดไปแล้วสี่โล ก็ถือว่าได้อยู่อย่างน้อยๆมันก็ลดลงอยู่ ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปไม่รีบนะคะ อาบน้ำแต่งตัวตอนเที่ยงก็มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ปรุงก๋วยเตี๋ยวแต่ก่อนปรุงจัดกว่านี้อีก ก็จะค่อยๆเบาลงนะคะ วันนี้ก็มากินเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเหมือนเดิมค่ะ วงการกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันเข้าแล้วออกยากมาก ไม่เหมือนวงการออกกำลังกายเลย เข้าแล้วอยากออกเลย เวลากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเราจะชอบกินมะระมากๆ แต่ก่อนไม่กล้ากินเพราะคิดว่ามันขม แต่พอเห็นเพื่อนกินบ่อยๆเราก็ลองกินดู มันก็ไม่ขมเลยแถมมันอร่อยด้วยมันเข้ากันสุดๆ วันนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวกล้วยใจอีกแล้วจ้ คนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนาะกินแทบทุกวัน วันนี้เราก็มากินเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ สั่งหมี่เหลืองต้มยำคือชอบกินแบบนี้มาก ใส่มะระแบบจุกๆปรุงแบบเผ็ดๆจัดๆไปเลย เราเป็นคนที่ชอบกินรสเผ็ดรสจัดมากๆเลยนะ เรารู้สึกว่าปรุงรสเผ็ดๆจัดๆมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ย กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วตอนกลับบ้านก็เจอร้านทุเรียนทุใจจ้า ก็เลยจอดแวะซื้อมาสักนิดนึง กินคือหอมยั่วยวนใจมากแม่ เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินทุเรียนมากๆเลยแหละ ปีนี้คือกินทุเรียนไปหลายลูกมาก มันอร่อยขนาดนี้ใครจะไปอดใจไหวละเนาะ ปีหนึ่งกว่าจะได้กินก็ต้องกินให้มันคุ้มไปเลย กินให้หายอยากไปเลยปีหน้าค่อยกินใหม่ อร่อยมากแต่เสียดายกินได้แค่พูเดียวจ้า เพราะว่าอิ่มก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ วันนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวกล้วยใจอีกแล้วนะคะ กินเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ใส่มะระแบบจุกๆไปเลย แล้วก็ปรุงรสชาติให้เผ็ดๆจัดๆไปเลยนะคะ ชอบ ที่ปรุงจัดไม่ใช่ว่าร้านไม่อร่อยนะคะ อร่อย แต่ว่าเราเป็นคนที่ชอบกินรสจัดไง ล่าสุดก็เข้าวงการกินก๋วยเตี๋ยวเกือบทุกวันแล้วจ้า ส่วนเรื่องน้ำหนักที่ลดนะคะ ลดไปห้าโลค่ะ และช่วงนี้ก็คือไม่ได้ออกกำลังกายลดน้ำหนักแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ว่างออกกำลังกายเลยค่ะ น้องชายเกิดอุบัติเหตุได้ผ่าตัดนอนโรงพยาบาลหลายวัน ตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ต้องไปล้างแผลทุกวัน เราก็เลยไม่ค่อยว่างออกกำลังกายเลย และอีกไม่กี่วันแฟนเราก็จะได้กลับมาแล้ว นางก็พูดไว้เดี๋ยวจะพาไปกินนั่นกินนี่เพราะนางอยากกิน ถ้าเราไม่กินด้วยนางบอกว่ามันไม่อร่อย ก็ต้องไปกินกับนางอ่ะเนาะนานๆทีนางจะได้ลากลับบ้าน อยู่ในค่ายทหารอาหารไม่ถูกปาก เดือนหน้านู่นแหละถึงจะเริ่มลดใหม่ วันนี้เราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวกล้วยใจนะคะ ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวมาประมาณสิบกว่าวันแล้วเด้ออยากกินมากๆเลยอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ทาด้วยครีมวิกซีแล้วก็ครีมไฮยาเหมือนเดิมค่ะคู่หูครีมซองเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วปรับให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น เนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของโปเราก็จะกินเป็นหมี่เหลืองต้มยำนะคะปรุงรสจัดๆเผ็ดๆแล้วก็เติมด้วยมะระจุกๆไปเลยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ชอบกินมะระมาก ชอบกินมะระกับก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นนะคะ แต่กับเมนูอื่นนี่กินบ่ได้เด้อจ้า เหมือนแกงจืดมะระนะคะ กินแล้วขมมากเลย แต่กินกับก๋วยเตี๋ยวทำไมมันไม่ขมไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ามันจะเป็นมะระปลอมนะ เป็นบุคคลหนึ่งที่ชอบกินเส้นนะคะ แล้วก็มีน้ำอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวข้าวซอยแล้วก็ราเมงบาบาบานะคะ